สรุปเนื้อหาประมวลสาระชุดวิชา 91724 การจัดการทรัพยากรเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร หน่วยที่ 1 ถึง 7 สำหรับหน่วยที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติกับการเกษตร สำหรับแนวคิดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศนะคะ สิ่งแวดล้อมคือสรรพสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเป็นทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สำหรับทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองหรือมีอยู่ในธรรมชาติ และให้ประโยชน์ต่อมนุษย์นะคะ สำหรับ ระบบนิเวศนะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง สิ่งมีชีวิตกับบริเวณแวดล้อมที่สิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ร่วมกัน สำหรับประเภทของทรัพยากรนะคะ ทรัพยากรก็จะมีอยู่2ประเภท ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรที่มนุษย์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง สำหรับประเภทของระบบนิเวศนะคะ ระบบนิเวศก็จะมีอยู่3ประเภท ระบบนิเวศธรรมชาติ แล้วก็ใกล้ธรรมชาติ ระบบนิเวศเกษตร แล้วก็เป็นระบบนิเวศเมืองและอุตสาหกรรมค่ะ สำหรับองค์ประกอบของระบบนิเวศนะคะ ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิต หรืออชีวันนะคะ ก็เป็นอนินทรียวัตถุ อินทรียวัตถุ สภาพแวดล้อมทางกายภาพค่ะ แล้วก็สิ่งมีชีวิตนะคะ ก็หรือชีวันค่ะ ก็จะเป็นผู้ผลิต ผู้บริโภค แล้วก็ผู้ย่อยสลาย สำหรับ สถานการณ์นะคะ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติในประเทศไทยนะคะ ทรัพยากรดินและที่ดินนะคะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาหลายด้านนะคะ ทั้งความเสื่อมโทรม การใช้ ที่ดินผิดประเภท แล้วก็การถือครองที่ดินนะคะ ซึ่งทำให้เกิดความขัดแย้ง การเรียกร้องเรื่องที่ดินทำกิน แล้วก็ปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ สำหรับ สถานการณ์ป่าไม้นะคะ ก็ ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เกิดการตัดไม้ทำลายป่ากัน จนไม่สามารถฟื้นฟูได้เองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็การลดลงของพื้นที่ป่าทำให้เกิดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ ทำให้สิ่งมีชีวิตแล้วก็ส่งผลต่อทรัพยากรสิ่งแวดล้อมอื่นๆด้วยค่ะ สำหรับแหล่งน้ำนะคะ ทรัพยากรน้ำก็จะเป็น มีปัญหาการเพิ่มขึ้นของประชากรนะคะ มีความต้องการใน การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ทำให้เกิดความต้องการน้ำเพิ่มขึ้น ทำให้ประเทศประสบปัญหาด้านทรัพยากรน้ำอย่างมาก ทั้งเชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็น น้ำแล้งหรือว่าการใช้น้ำที่ มากเกินไปค่ะ สำหรับทรัพยากรประมงนะคะ ก็จะเป็นการประมงของประเทศไทยนะคะ มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะ มีการเพิ่มขึ้นของประชากร คุณภาพเครื่องมือส่งผลต่อการทำประมงค่ะ ทำให้ทรัพยากรสัตว์น้ำลดลงค่ะ สำหรับอิทธิพลของมนุษย์และการเกษตรต่อระบบนิเวศ สำหรับการเพิ่มของประชากรนะคะทำให้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการเร่งพัฒนาเศรษฐกิจทำให้มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรวดเร็ว ประกอบกับการขาดการดูแลที่ถูกต้องและเหมาะสม เป็นผลทำให้เกิดทรัพยากรและระบบนิเวศที่ถูกทำลายลง หน่วยที่2นะคะ แนวคิดในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเพื่อการจัดการทรัพยากรสู่ความมั่นคงทางอาหารค่ะ สำหรับแนวคิดของการจัดการทรัพยากรเพื่อการส่งเสริมนะคะ และพัฒนาการเกษตรนะคะ ก็คือการเผยแพร่และการถ่ายทอดความรู้นะคะ ทักษะประสบการณ์และการให้บริการอื่นๆที่ทันสมัย แล้วก็จำเป็นสำหรับการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนะคะ โดยให้ความสำคัญกับกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยครัวเรือนเกษตรกรบุคคลอื่นที่สนใจ แล้วก็ดำเนินการในลักษณะการฝึกอบรมระยะสั้น การศึกษาตามอัธยาศัยหรือฝึกปฏิบัติในพื้นที่จริง มุ่งหวังให้กลุ่มเป้าหมายช่วยเหลือตนเองได้ค่ะ สำหรับ แนวคิดของการพัฒนา ทรัพยากรเพื่อการเกษตรนะคะ ก็คือการวางแผนการดำเนินงานต่างๆที่เกี่ยวกับการเกษตรที่มุ่งหวังการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของระบบเพื่อยกระดับมาตรฐานการผลิตทางการเกษตร โดยมีจุดมุ่งหมายในการเพิ่มคุณภาพชีวิตนะคะ เป็นความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ สำหรับการส่งเสริมและพัฒนาทรัพยากรเพื่อการเกษตรนะคะ ก็จะเป็นทั้งทรัพยากรดินนะคะดำเนินการปรับปรุงคุณภาพดินที่มีปัญหานะคะ เพื่อลดความรุนแรงฟื้นฟูคุณภาพดินให้เหมาะสมต่อการผลิตทางการเกษตรค่ะ แล้วก็ปกป้องป้องกันนะคะ การชะล้างพังทลายของดินค่ะ การป้องกันการแพร่กระจายของดินที่มีปัญหานะคะ ไปยังแหล่งอื่นค่ะ สำหรับทรัพยากรน้ำนะคะ ก็จะเป็นการบำรุงรักษาซ่อมแซมระบบชลประทานนะคะ การส่งเสริมพัฒนาทรัพยากรน้ำเพื่อการเกษตรนะคะ พัฒนาทรัพยากรน้ำใต้ดินค่ะ ส่งเสริม พัฒนาทรัพยากรน้ำให้มีความสำคัญในการบริหารจัดการ ส่งเสริมพัฒนาทรัพยากรแหล่งน้ำในพื้นที่ของเกษตรกรนะคะ แล้วก็จัดการให้เหมาะสมกับพื้นที่ค่ะ การผันน้ำระหว่างแม่น้ำนะคะ ก็จะเป็นความสำคัญของทรัพยากรน้ำด้วยค่ะ สำหรับทรัพยากรป่าไม้นะคะ ก็จะเป็นการจัดการ ให้เกิดการนี้โดยที่เรียกว่าการจัดการป่าไม้แบบวนเกษตรนะคะ ก็จะเป็นวนเกษตรแบบบ้านสวน วนเกษตรที่มีต้นไม้ แทรกในไร่นา วนเกษตรที่มีต้นไม้ล้อมไร่นา แล้วก็วนเกษตรที่เป็นแถบต้นไม้และพืชผลสลับกันค่ะ แล้วก็วนเกษตรใช้พื้นที่ที่หมุนเวียนค่ะ สำหรับการจัดการสิ่งแวดล้อมทางการเกษตรเพื่อความมั่นคงทางอาหารนะคะ ก็จะมีการจัดการมลพิษค่ะ เพื่อสิ่งแวดล้อมทางการเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในพื้นที่ แล้วก็ที่แพร่กระจายออกนอกพื้นที่ แล้วก็ที่แพร่กระจายและสะสมออกนอกพื้นที่ด้วยค่ะ สำหรับการจัดการมลพิษสิ่งแวดล้อมทางการเกษตรนะคะ ก็จะเป็นการลดการแพร่แล้วก็ลดปริมาณแหล่งกำเนิดค่ะ แล้วก็การบำบัดการนำกลับมาใช้ใหม่ การคิดแยกแล้วก็ทำให้ตกตะกอนนะคะ การจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อความมั่นคงทางอาหารนะคะ ก็จะมี การจัดการโดยการสิทธิการถือครองที่ดิน